หลังจากที่เราแบ่ง part ชิ้นส่วนออกมาเป็น part แล้วนะครับผมเราก็จะมาแยก เนื้อออกจากกระดูกกัน โดยส่วนแรกที่เราแยกนี่ก็จะเป็นเนื้อสันไหล นะครับ โดยความยากของชิ้นส่วนเนี่ยกระดูกคอที่ติดอยู่กับเนื้อเนี่ยนะครับ จะมีความซับซ้อน แล้วก็มีซอกซอยที่ค่อนข้างเยอะ เราจะต้องค่อยๆใช้มีดเนี่ยนะครับ กรีด ไปตามร่องกระดูก ทีละช่วง ทีละช่วง ให้ เนื้อเนี่ยไม่ขาดจากกัน หรือขาดจากกันน้อยที่สุดนะครับผม ในส่วนของเนื้อคอเนี่ย เป็นเนื้อที่จะมีสีคล้ำค่อนข้างง่าย เนื่องจากว่าบริเวณที่เป็น เนื้อคอของเราตรงเนี้ยมีเม็ดสีในเนื้ออยู่ค่อนข้างสูง เมื่อถูกออกซิไดซ์ก็จะทำให้สีเนี่ยเปลี่ยนไปเร็วนะครับ ออกเป็นสีน้ำตาลคล้ำ ยิ่งบ่มนานเนี่ยก็จะยิ่งคล้ำ เนื้อบริเวณนี้ก็จะมีโอกาสปนเปื้อนจุลินทรีย์ได้ ค่อนข้างสูง ครับ ถ้ามาจากโรงเชือดที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยก็ยิ่งต้องผ่านการจัดการให้ได้เร็วไม่ควรบ่มนาน โดยกระดูกคอของวัวเนี่ยก็จะมี เป็นซี่เป็นซี่เป็นซี่เรียงกันเนี่ยทั้งหมดสี่ชั้นด้วยกันนะครับผม เราก็จะต้องค่อยๆ เลาะออกตามกระดูกแต่ละซี่แต่ละซี่ออกไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อให้เนื้อเนี่ยเขายังติดอยู่ด้วยกัน ไม่เป็นเล็กชิ้นเล็กชิ้นน้อยเกิดความสูญเสียให้น้อยที่สุดนั่นเองนะครับ ก็จะต้อง พลิกไปเรื่อยๆเลยนะครับของกล้ามเนื้อของเขาเนี่ย จะมีความ เหนียวเพราะว่าเป็นเนื้อที่ถูกใช้งานค่อนข้างเยอะในการก้มกินอาหาร ในการที่ขยับไล่แมลงหรือว่ากิจกรรมต่างๆของตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่นะครับก็จะทำให้เนื้อเนี่ยมีเอ็น ที่ค่อนข้างเยอะเส้นใยกล้ามเนื้อก็จะหยาบและใหญ่ทำให้เนื้อตรงช่วงนี้นะครับก็จะมีความเหนียว แต่ก็ นำไปขึ้นรูปแล้วก็สไลด์บางทานกับชาบู ก็จะให้รสชาติที่ค่อนข้างเข้มข้นเลยเพราะว่าเป็นเนื้อที่มีกระดูก อยู่ ติดอยู่ด้วยค่อนข้างเยอะนะครับ การที่เนื้อใกล้กระดูกเนี่ยก็จะได้ เอกลักษณ์ของเขาชัดเจนเลยก็คือเรื่องของกลิ่นนั่นเอง นะครับจะเห็นได้ว่าเนื้อเนี่ยจะเป็นกระดูกเนี่ยจะเป็นซี่เป็นซี่เป็นซี่เลย ครับ เราก็จะต้องค่อยๆตัดออกตามซี่ของกระดูกนั่นเองครับถัดมา ตรงนี้ที่เราเห็นก็คือเป็น กระดูกที่ปิดสันไหล่อยู่นั่นเองครับก็มีลักษณะที่เป็นเริ่มเป็นแผ่นที่ใหญ่ขึ้นแล้ว ตรงนี้ก็จะต้องค่อยๆเอามีดกรีด ตามกระดูกชั้นกระดูกของเขาไปเลยนะครับผมตรงนี้ ก็จะมีเอ็นที่เป็นลักษณะเอ่อเป็นเอ็นเหลืองนะครับ ที่การจะนำไปประกอบอาหารเนี่ยก็จะต้องใช้เวลาทำนานต้มนาน แล้วก็นำไปย่างต่อนะครับ ซึ่งลักษณะเนี่ยก็จะไม่ได้นุ่มขึ้นเลยครับ ก็จะเป็นเอ็นที่แข็งๆนะครับ ตรงนี้ ซึ่งเราก็ต้องแยกออกจากตัวเนื้อด้วย เพราะว่าจะทำให้เนื้อเหนียวนั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าติดไปกับเนื้อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการกรีดไปตามกระดูกซี่โครงที่เราเลื่อยออกมาในจากตอนแรกนะครับ เพื่อที่จะได้นำเนื้อสันไหล่ออกมาได้นั่นเอง จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าจะมีด้วยกันสามก้อนด้วยกันเลยนะครับผมกับเนื้อก้อนนี้จะแบ่งออกมาได้สามก้อนเลย อ่า จะได้เป็นก้อนอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาไล่ดูไปพร้อมๆกันนะครับ จะเห็นเลยว่าการตัดแต่งเนื้อสันคอเนี่ยจะมีความซับซ้อน แล้วก็มีขั้นตอนที่ยุ่งยากแทบจะที่สุดของการชำแหละเนื้อวัวเลย เรียบร้อยครับ เมื่อนำกระดูกออกจากตัวมัดกล้ามเนื้อได้แล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะมาแบ่งส่วนกันนะครับ ผมว่าในกล้ามเนื้อก้อนนี้เนี่ยครับจะมีทั้งหมดกี่ส่วน อันอย่างแรกเลยก็คือเราก็จะแบ่งเนื้อแดงคอออก แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ซ่อนอยู่กับสันไหล่นั่นก็คือโหนกนั่นเอง เนื้อโหนก โดยที่โคที่เป็นลูกผสมที่มีเลือดบราห์มันน้อยอย่างวัวชาโรเล่อย่างเงี้ยนะครับ ลักษณะของเขาก็คือจะมีโหนกที่ค่อนข้างเล็ก จะไม่เหมือนกับพวกวัวบราห์มันที่จะมีโหนกที่ใหญ่นี่ครับ ก็จะเป็นเอ็นเหลืองที่เราพูดถึงกันไปเมื่อกี้นี้ เราก็จะต้องแยกออกจากตัวมัดกล้ามเนื้อด้วยนะครับ เพื่อให้เวลาไปทานเนี่ยก็จะได้ไม่เหนียวนะครับผม อืมครับผม หลังจากนั้นครับ แต่งเนื้อที่มีลักษณะสีคล้ำไม่เป็นที่สวยงามออกจากตัวกล้ามเนื้อนั่นเอง แล้วก็นี่ครับเนื้อแดงคอที่เราพูดถึงกันไป เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะต้องนำไปแต่ง เอาพวกเศษคล้ำๆหรือเอ็นออกนะครับ หลังจากตัดเนื้อแดงออกเราก็จะมาแบ่งสันไหล่กับโหนกออกจากกัน ก็จะเป็นเนื้อโหนกหนึ่งก้อนแล้วก็สันไหล่หนึ่งก้อนนั่นเองครับโหนกนี่ก็เหมาะมากๆเลยนะครับกับการไปทำเมนูปิ้งย่างยากินิคุ เพราะว่าเป็นเนื้อส่วนที่มีเอ็นขาวและไขมันปนอยู่นะครับ เวลาย่างก็จะกรอบหอมอร่อยมาก ถัดมาแล้วก็แต่งเศษที่เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยออกจากตัวกล้ามเนื้อให้เนื้อดูเป็นชิ้นสวยงามนั่นเองครับ ก็จะได้แล้วเป็นเนื้อโหนกแล้วก็สันไหล่นะครับผม ถัดมาครับ rib set หลักการก็จะคล้ายๆกันกับการ ถอดกระดูกออก จากเนื้อสันไหล่เมื่อสักครู่นี้นั่นเอง แต่ว่าความซับซ้อนจะน้อยกว่ามาก เนื้อเขาจะเรียงเป็น เส้นขนานกันเลยนะครับผมสำหรับกระดูกซี่โครงเราก็แค่ใช้มีดกรีดไปตามชั้นกระดูกระหว่างชั้นกระดูกกับชั้นกล้ามเนื้อนั่นเอง นะครับก็จะมีด้วยกันสองฝั่งก็คือจะเป็นฝั่งที่เป็นกระดูกสันหลัง แล้วก็จะเป็นฝั่งที่เป็นกระดูกซี่โครงนั่นเอง หลายๆที่อาจจะเอาออกแค่เป็นกระดูกที่เป็นแผ่นของสันหลังตรงนั้นออกนะครับ แล้วก็ ตัด rib set เนี่ยให้ติดกับกระดูกซี่โครงแล้วก็ขายเป็นโทมาฮอคก็มีนะครับ อ่าเห็นได้ว่าความซับซ้อนก็จะน้อยลง กว่า เนื้อสันไหล่เยอะเลย ถัดมาที่เรา ทำการตัดแต่งต่อนั่นก็คือเป็นเนื้อที่อยู่ระหว่างร่องซี่โครงนะครับ หรือเรียกว่าเนื้อร่องซี่โครงนั่นเองของริบอายเนี่ยก็จะมี อยู่เป็นก้อนที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ได้เนื้อร่องซี่โครง ก้อนหนึ่งเนี่ยเกือบครึ่งกิโลเลยทีเดียว เนื้อตรงนี้ก็เหมาะมากที่จะนำไปหั่นเต๋าเสียบไม้ทำบาร์บีคิว หรือว่าจะนำไปย่างเป็นสเต็กทั้งเส้นเลย ก็จะให้ ความ หอมแล้วก็มีความกรุบกรอบของเอ็นที่แทรกอยู่ระหว่างกล้ามเนื้อด้วยนั่นเองนะครับผม หรือนำไปตุ๋นทำเป็นสตู ทำเป็นแกงมัสมั่นอะไรอย่างนี้ก็เหมาะมากๆเลยนะครับผมเป็นการ slow cook ให้เขาเปื่อยนุ่มนั่นเอง ครับแล้วก็ตัดแต่งเศษเนื้อ ออกจากกระดูกเพื่อนำเศษเนื้อไปใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะครับผม เหลือเนื้อติดกระดูกให้น้อยที่สุดเราก็ จะทำให้เรา เวลาเราขายเนื้อเราก็จะได้กำไรจากส่วนนี้ด้วยนั่นเอง ถัดมาครับตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อที่ถอดกระดูกแล้วจาก rib set ก็จะถูกเรียกว่าเป็นเนื้อ rib eye โดยที่เราก็จะต้องมาแบ่งใน ก้อนนี้นะครับเราก็จะมีปลายของกระดูกใบพายติดมาด้วยนั่นเอง อ่าเราก็จะต้องเอากระดูกชิ้นนี้ออกก่อนเพื่อเวลานำไปตัดสเต็กเนี่ยก็จะได้ตัดได้ ไม่มีสิ่งกีดขวางในการที่เราจะลงมีดแบ่งเป็นชิ้นสเต็กนั่นเองนะครับ และด้านบนที่อยู่ข้างบน rib eye ก็คือ rib eye cap หรือว่าเนื้อฝาครอบนั่นเอง ตรงเนี้ยเราจะตัดติดไปเป็นกับเนื้อสเต็กเลยก็ได้ หรือบางที่ก็จะแยกออก โดยนำเนื้อฝาครอบตรงนี้นะครับไปขึ้นรูปแล้วก็สไลด์หนาทานแบบปิ้งย่างจะให้อารมณ์เหมือนกับเสือร้องไห้เลยแต่ว่าก็จะมีความนุ่มกว่า ด้วยความที่มัดกล้ามเนื้อถูกใช้งานน้อยกว่าส่วนเสือร้องไห้นั่นเองนะครับเขาก็จะมีความนุ่มแล้วก็จะมีไขมันที่สลับกับชั้นกล้ามเนื้อเป็นชั้นๆ คล้ายๆกันกับเสือร้องไห้เลย ค่อยๆแต่งมันหุ้มซากออกให้มีไขมันส่วนเกินน้อย เวลานำไปทานก็จะได้ ไม่เลี่ยนนั่นเอง และจะเห็นได้ว่ามีปลายของเอ็นเหลืองที่เราแยกจากสันไหล่เมื่อกี้นี้ ติดมาด้วยเราก็ต้องนำออกด้วยเช่นกันนะครับ อ่า หลังจากที่แต่งไขมันหุ้มซากออกเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้เนื้อริบอายที่ไม่ได้เปิดฝาออกนะครับผม หรือเรียกว่าริบอายแคปออนนั่นเองครับ ถัดมาครับ นี่ก็คือจะเป็นเนื้อซี่โครง เดี๋ยวเราก็จะทำการตัดแต่งเนื้อซี่โครง โดยซี่โครงสี่ซี่สุดท้ายเนี่ยก็จะถูกแยกออก เพราะว่า กล้ามเนื้อของเขาเนี่ยบางเกินไปแล้ว นำไป ใช้ขึ้นรูปหรือว่าอะไรเนี่ยก็จะไม่ได้เนื้อแดง ก็จะมีแต่ไขมันค่อนข้างเยอะ เราก็จะตัดออก หลังจากนั้นก็จะเปิดกระดูกซี่โครงออกจากชั้นกล้ามเนื้อ ให้ได้เป็นเนื้อออกมา โดยเนื้อที่ติดกระดูกเนี่ยนะครับ เราก็จะเรียกว่าเนื้อซี่โครง บี ส่วนหลังจากที่เราทำการปาดเอากระดูกออกจากมัดกล้ามเนื้อแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะถูกเรียกว่าซี่โครง เอ นะครับผม โดยในซี่โครง บี เนี่ยก็จะแบ่งซี่โครง เอ ออกมา และใน เนื้อระหว่างกระดูกซี่โครงแต่ละซี่เนี่ยก็จะได้เป็นเนื้อร่องซี่โครงออกมา เช่นเดียวกันกับริบเซตในตอนแรกเลยนะครับ หลังจากที่เปิดชั้นกระดูกออกแล้วก็จะเห็น เนื้อซี่โครงล้วนๆที่ไม่มีกระดูกติดหรือซี่โครง เอ นั่นเอง โดยเนื้อซี่โครง เอ เนี่ยก็จะนำไปขึ้นรูปแล้วก็สไลด์ นะครับ ส่วนที่ติดกับ แผ่นของกระดูกเมื่อสักครู่นี้ที่เราแยกออกไปเนี่ยก็จะมีผังผืด นะครับ ที่เราจะต้อง แยกออกจาก แผ่นกระดูกแผ่นนี้ด้วย เพราะว่าเวลาที่เรา ถอดกระดูกออกให้ได้เนื้อร่องซี่โครงเนี่ย มันก็จะไม่เหนียวนั่นเองนะครับผม ตัวผังผืดนี่แหละเป็นตัวที่ทำให้ เนื้อเหนียว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลอกเขาออกด้วยนะครับผม หลังจากลอกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะแบ่ง เนื้อออกจากกระดูก โดยในส่วนนี้เนี่ยก็จะได้เป็นเนื้อร่องซี่โครง แล้วก็กระดูกซี่โครงออกมานั่นเองครับ ค่อยๆใช้มีดกรีดไปตามแนวของกระดูกทีละซี่ทีละซี่ นะครับผม เนื้อส่วนนี้ก็เช่นเดียวกันกับตัวร่องซี่โครงของ ซี่ร่องซี่โครงริบอายที่เราแยกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะมีเนื้อเป็นชั้นสลับกับเอ็น แล้วก็มีไขมันแทรก เหมาะมากๆเลยนะครับ นำไปหั่นลูกเต๋าเสียบเป็นบาร์บีคิว หรือจะนำไป slow cook ตุ๋น กับเครื่องแกงในสไตล์ไทย หรือว่าจะทำเป็น เนื้อที่ไปย่างเป็นชิ้นแบบนี้เลยก็ ใช้ได้เหมือนกันเลยนะครับ เนื้อของเขานี่ก็จะมีความ นุ่มชุ่มฉ่ำมากๆ แล้วก็แทรกไปด้วยเอ็น เวลาย่างจนสุกเนี่ยก็จะมีความกรอบ หลังจากที่เราเลาะกระดูก จนเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่า มีเนื้อด้วยกัน สองส่วนนั่นเองก็คือเป็นเนื้อร่องซี่โครงและก็เป็นเนื้อซี่โครงครับ